ารอะไรครบ5หมู่ในจานเดียวเลย เอาแบบจานเดียวเลยนะครับ กล้าถามก็กล้าตอบ ทำให้ดูเลยอะ
อย่าถามว่าเข้าครัวบ่อยไหม ถามว่าเคยเข้าบ้างไหมเถอะ คราวนี้จะมาลองดูค่ะ ใส่กระเทียมใส่น้ำมันรำข้าว กระเทียมนี่เป็นพรีไบโอติกนะคะ เพราะว่ามีสารอินูลิน ไข่ใส่ไปแล้วเป็นโปรตีนหมู่1ต่อมาวุ้นเส้นค่ะ เป็นคาร์โบไฮเดรตหมู่2ต่อมาผักหมู่3ค่ะ เกลือแร่และแร่ธาตุ เอาคนคนคนเพิ่มเห็ดค่ะ เพิ่มพรีไบโอติกไปอีก มีวิตามินและแร่ธาตุ อันนี้เป็นหมู่4ค่ะ เอามาแล้วเติมเติมเติมเนื้อไก่เข้าไปเพิ่มโปรตีนเข้าไปอีก แล้วก็เพิ่มผักกาดค่ะ เพิ่มผักให้หลากหลาย เพิ่มแร่ธาตุที่เพิ่มมากขึ้น ส่วนหมู่ 5 ก็คือไขมันค่ะ ซึ่งเป็นน้ำมันรำข้าวที่ใส่เข้าไปแล้ว นี่ที่เด็ดอยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นเต้าหู้ยี้ค่ะ สูตรไหหลำต้องใส่ ตัวมันจะมีโปรไบโอติกหรือจุลินทรีย์ดีอยู่นิดหน่อย แก้ลำไส้รั่วลดการอักเสบได้ และมันก็ยังมีกรดอะมิโนจำเป็นครบทุกชนิดด้วย ไข่กระเด็นออกจากกระทะทั้งๆที่ยังไม่ได้กิน